พาทุกท่านนะครับมาเยี่ยมชมพังศรีดอกเงินครับ เป็นช้างบ้านโคกไทร โคกไทรงามตำบลบ้านจานอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับ นี่นะฮะ ช้างตัวนี้จะมี สีสันที่นะครับ ชัดเจนกว่าตัวอื่นๆ เป็นช้างหายากนะครับ ใครที่ผ่านไปมาทางถนนเส้นทางบ้านด่าน สังขะบ้านด่านนะครับ อันนี้จะอยู่ข้างโรงเรียนบ้านโคกไทรครับ ท่านแวะมาให้อาหารช้างได้นะครับ สวยมากนะครับ ซึ่งสถานการณ์โควิดก็ทำให้ช้างหลายเชือกครับ นะก็ต้องกลับบ้าน มาอยู่ที่บ้านนะใครที่ผ่านไปมาครับถนนเส้นนี้บ้านด่านนะครับ นะ บ้านด่านช่องจอม หน้าโรงเรียนบ้านโคกไทรเลยครับแวะมาให้อาหารช้าง ควานช้างพาช้างมาอยู่ที่นี่นะครับ อาหารช้างก็มีอ้อยนะครับ ก็มีของที่ระลึก ของฝากนะครับ สินค้าช้างนะครับ เจ้าของควานช้าง เจ้าของควานช้างมีปัญหาสุขภาพด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
แต่ใจสู้มากเลยนะครับ มาดูแลช้างนะครับ ท่านใดผ่านไปมาก็อย่าลืมนะครับแวะมาให้กำลังใจ